หอยเชอรี่ นี่ตัวเล็ก เยอะเยอะ นกตัวนี้ปากแหลมมาก สีสวยนะคะเนี่ยสีเขียว โอ้ไปแล้ว เขาบินไปจับปลาค่ะ แต่ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าข้างล่างนี้มันทึบ เขาไปจับปลา ตัวเล็กๆเองนี่ค่ะ เราซูม นี่ไปอีกแล้ว ดูดกินน้ำหวาน ไปแล้ว มาถึงตรงนี้มีเสียงนกนะคะ แต่ไม่เห็นตัวนก ไม่รู้ว่าเสียงนกอะไร ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหน ตัวเล็กๆเสียงดัง ตรงนี้ก็เป็นบึงบัวนะคะ แต่ดอกบัวไม่มีแล้วค่ะ มีนิดหน่อย ไม่สวยละ มีคนมาเดิน เมื่อกี้ก็มีตอนเข้ามาค่ะ เราเจอเขามาวิ่ง เปียกฝนหมดเลย นี่ไงต้นไม้ใหญ่ที่ค่ะเราพาไปชม ไม่เข้าแล้วนะคะ เพราะว่ามันแฉะ ค่ะเลาะแหลบเหลือบไปเห็นนะก็อะไรนะ นกเปล่านะ เกาะอยู่นี่เยอะมาก นี่ใช่หมดเลยนะคะ ตรงนู้นก็มี นี่ หลายตัวเลย นี่อีกตัวหนึ่ง อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง นกเปล้านะคะ นกเขาเขียวที่คาร์ลอชอบเรียก แต่พี่ชายบอกนกเปล้า มีหลายตัวเลย นี่ซูมสุดๆแล้วนะคะ นี่ก็เป็นที่เดิมที่คาร์ลอมาถ่ายครั้งที่แล้ว ผักบุ้งขึ้นเยอะกว่าเดิม มีคนเก็บยอดผักบุ้ง ตอนเช้าๆมานกเยอะ บรรยากาศสวยค่ะ มีคนปั่นจักรยาน กิ้งกือกิ้งกืออาบแดด ตายหรือยัง สงสัยตายละ ผักบุ้งเยอะมากตรงนี้ แดดนะคะ มีแดดแต่ขาล่อมีร่ม วันนี้เอาร่มอย่างดีมาเลย เป็นคัน นี่ เพื่อนๆคนอิสลามก็นี่ก็บึงตรงนี้นะคะ รอบๆจะมีหญ้าดอกธูปนี่ก็มีที่พักค่ะ ถ้าฝนตกก็พักตรงนี้ได้ค่ะ มีห้องน้ำค่ะ เราเจอหอยนี่หอยนี่ก็3ตัว ตรงนี้เยอะ เห็นตัวเล็กๆนั่นไหมคะ นั่นลูกออสหมดเลยนะคะน่ะ ลูกออสแล้วก็หอยหอยเชอรี่ นี่ตัวเล็ก เยอะเยอะ ใช่หมดเลย นี่ ตรงนี้เขาปราบนะคะ มันเยอะ แล้วมันจะกิน โห ตรงนี้เอาไปแกงได้เลย เก็บไปแกงไหม เนี่ย โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยวค่ะ เลาะซูม ดึงขาดีกว่า ตัวนี้ใหญ่มาก เยอะมากค่ะตรงนี้ เก็บไปทำอาหารได้เลย ตัวนี้ตัวใหญ่มาก มืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว ตรงนั้นตัวหนึ่งอยู่ในน้ำ เห็นหนวด บรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวฝนจะตกอีกแล้ว มืดมาแล้ว ดีที่มีร่ม นกบินไปมา ดูเมื่อกี้มีแดด ตอนนี้ก็มืดมาอีกแล้ว มีคนมาเยอะนะคะ ดูเขาหลบฝนกันอยู่ตรงนี้ สวย โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ